บ โอ้ยเฮียเอ้ย เออเออโดนโดนโดนมันชุบนะมันมีประมาณสองสามตัวระวังอันตีระวังอันตีระวังอันตี มันมีหลายตัวมันมีหลายตัวพี่เบย์ไม่ต้องลงไปตรงนั้นมีหลาย
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
มันเกิดมันเกิดมิ้นไม่ต้องเข้ามิ้นไม่ต้องเข้ามันมีหลายตัว มันเยอะมันเยอะมันเยอะมันลงมาสองตัวแล้ว
มึงถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ถอยเลยมันมันวิ่งเข้าบ้านมันวิ่งเข้าบ้านสองตัวนั้นน่ะมินระวังนะ
เออ
มันวิ่งเข้าบ้านนะไอตัวที่เกิดใหม่อ่ะน่าจะมีของในบ้านนี้
fifty percent ของ
เนี่ยมันวิ่งเข้าบ้านเนี้ยตีนั้นอ่ะ
ไอ้มันเหลือมันเหลือนิดเดียวมันเหลือนิดเดียว
เข้ามาอยู่ในนี้นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่นะมันเหลือนิดเดียว
แล้วตีซ้ายมีอยู่ปะ
มีมี
ไม่เห็นแล้วว่ะ
เดี๋ยวกลัวโดนไปให้แป๊บนึง
มึงแบบระเบิดก่อนไหนได้ก็ระเบิดไปก่อนแบบดักเขาเรียกอะไรนะลดลดกำลังมันไปก่อน มันหลายมันหลายตัวเกินอ่ะ
สี่เก้าห้า อยู่นู้น
ไอ เอ้ยยิงคนแม่นเลย
มันเหลือนิดเดียว
ระวังอีกทีหนึ่ง
ขอพี่ขอพี่ขอพี่
มีระวังมีมีมาใกล้ๆตรงนี้หน่อยเพราะมันมีที่ขวา พี่เมย์วางอันติข้างนอกก็ได้นะ
Energy หมดอ่ะ
เอาอันติมามันจะระเบิดเกาะมันจะระเบิดเกาะ
เดี๋ยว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 
ไม่วิ่งมาวะ
มันจะระเบิดเกาะ ยิงเลยยิงเลยมันอยู่ขวาตีนั้นอ่ะ มันจะระเบิดเกาะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเอาโดนออกไปหน่อยนะ
กูต้องอยู่ในบ้านนะแป๊บนึง
เออเออเออ
อยู่ไหนวะ
กูดูกูดูอยู่ตอนแรกมันมาจากขวาโดนมันมาจากขวา
ในบ้านนี้ไม่มีแล้วนะ
เหรอไอ้กูเห็นโดนมันเอามาจากขวามืออะกูไม่รู้มันอยู่ไหน
ไม่มันน่าจะเปลี่ยนไปแล้วป่ะ
พี่เบนหนูได้ยิน
ไม่มีแล้วเว้ย
นะเว้ย
ขอไปเก็บ
ไม่แต่ว่าถ้า
เฮ้ย
ให้ใครจับได้
อยู่นี่นี่อยู่นี่ เจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่
ใช่ใช่นี่นี่ไงนี่ไง
เห็นปะเห็นปะที่กูติ๊กอะ
เออเห็น
เอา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 
เห็นเดี๋ยวจัดการให้ แม่งเลย เออ
เฮ้ยมันโดนตีไหม
ไม่เราเอง
อ้าวหรือว่ามึงอ๋อเอ้ยอ๋อเมย์เหรอ
พี่เอง
มิ้นมีกล่องม่วงเอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเราเก็บได้อย่างสบายใจแล้วเว้ย
โดน
เราเก็บได้อย่างสบายใจแล้วเว้ยที่เนี่ย
กูเพิ่งรู้สึกว่าคริปโตแม่งเทพก็วันนี้แหละ
เฮ้ยเรามาเก็บของในที่นี้กันอย่างสบายใจเพราะวันอยู่กลางวงเว้ย
<laughs>
เรามาหารูทของกันดีกว่า
พี่จะเอา flashlight กล่องนี้มี
ไอ้เหี้ย
flashlight
เรามาหารูทของกันดีกว่าเพราะเราอยู่กลางวงจ้า
ฮะ ไอ้
อยากได้กระเป๋า
เอ้ยเปิดตรงกลางเลย
ได้กระเป๋า ชัว ชัวเฮ
เฮ้ยมีตรงกลาง
เปิดตรงกลาง รอรอรอ รอรอรอ ก็นั่นไปไหนก็ย่า
ห้าร้อยหกสิบแปด damage เราก็ม่วงกันหมดแล้วเราจะเปิดตรงกลางทำไมเนี่ย
ก็เผื่อมันมีเกาะทอง
เปิดเพลิน เปิดเพลินเพลิน
ไม่มี
เปิดขำขำมัน
ไม่มี
มี Flatline นะ
เคยมีนะเว้ย
ใช่ใช่มีเคยมีเคยมี
มันเคยมีนะเว้ย
ใช่ใช่แต่ว่ามันต้องเป็น
เราไปเอา
น่าจะต้องเป็นไฮเกียร์รูทป่ะถึงจะมี
เอาชิบหาย
ก็นั่นไปไหนก็ย่า
ขอไป เปิด care package ก่อนแล้วกันนะ
โอ้ร้อนแท้
เหลือเจ็ดตี้อ่ะ แล้ววงอยู่นี่ด้วย เปิด care package ดีป่าวะ
ใช่นี่คือกลางวงจริงๆ
ไม่มีคน
เขตไหนอะ
เอเปิดห้องไงห้องลับ ดูจากสภาพ
วอลคีอะเหรอ
ของเราแล้วใช่ไปดีป่าวะ
จะมีวอลด้วยเหรอวะ
มีฮะ
เดี๋ยวไปดูให้จ้า
แต่นี่มันก็กลางวงแล้วนะ
ใช่
แม่ไปเอาเขา
ไปเอาดีเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวไปดูให้จ้าหมายถึงจะให้ไปดูใช่ไหม
ใช
อ้าวติดอะไรอะอ้าวบั๊กออกใช่บั๊ก
่
ไปก็ได้ชิวๆอ่ะค่อยวิ่งกลับมาก็ได้
ไปเหรอ อ่ะ
ไม่มีคนเปิด
เออไปก็ได้
เอาไปเอาไปไป
เลย
ไปก็ได้ไปก็ได้
ยังไม่มีคนเปิดนะ
ใครใครก็ได้ไป
ไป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 
หน่วยกล้าตายอ่ะ หน่วยกล้าตาย
โล่งจ้า
ไปลุย
ไม่มีคนเปิดจ้า
แล้วไหนกุญแจ
คือมันอาจจะ
อ่ะ
มันอาจจะอยู่ในรูไม่ไม่ไม่มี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  มีไม่ต้องไปมันมี
เพิ่งมาเหรอ
ใช่ใช่
เพราะว่าเปิดแหละเพราะว่าเมื่อกี้ไปโดนอะไรมา
แอดมาแอดมาเมื่อกี้ skill Q แอดมาเนี่ยมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
อ๋อเฮ้ยมันยิงกันนะ มันยิงกันนะ
เว้ยถ้ามันยิงเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว
เฮ้ยมันยิง
จิปปี้อ่ะ
มันยิงกันนะเนี่ย
เออล่วงเลยล่วงแล้วล่วงแล้ว ล่วงแล้วหนึ่งล่วงแล้วหนึ่งล่วงแล้วหนึ่ง
เอาเข้า
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
เข้าโดนเข้าเข้า มีระเบิดโดนเข้าไปเลย
แตกแตกกอแตกกอแตกกอแตก
ระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้วระเบิดไปแล้ว
เข้าเข้าเข้า
กูช่วยยิงอยู่
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
กูช่วยยิงอยู่
ใครก็ได้เข้าเข้าไปเลย
เข้าแล้วเข้าด้วยระเบิด
ระเบิดเกาะไปแล้วเมื่อกี้
อยู่ในรถนะไอ้จิปปี้อ่ะ
ขวาเหรอ
ใช่จิปปี้อยู่ในรถแล้วก็มีตัวอยู่ข้างบนนี้
โดนโดนมันมันเอาเกาะกลับมา
เห็นละ
มันเอาเกาะกลับมาแล้ว
จิปปี้ฟื้นแล้วอ่ะมันมันคิว
มันลงมา มันลงมา
ใช่ใช่มันอยู่ตรงนี้เลยมันอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้วอลโดนไว้อยู่
มันลงมา
โอ้ยเสียดายเมื่อกี้นี้
โดน ขวา ขวากูมี ขวากูมี
เกาะม่วงเกาะฟ้าเกาะฟ้า
ผัดไปได้ ผัดไปได้กับม่วง
เกาะม่วงไอ้ตัดเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะเกินว่ะ
นะมี Pathfinder มี Pathfinder มี
เฮ้ยเกาะแตกเกาะแตก
คน มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันหลายตัวมันยังไม่ตายกันเลย
ไม่ไม่น่าน่าจะคนละตี้กันหรือเปล่า
ใช่ใช่พี่เมย์
เดี๋ยว
มันมีหลายตัวมันมีออก
มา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  มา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 
มีออกเทนมีจิบบี้มี Pathfinder
เฮียแอปเจ็บหนักมากอ่ะ
เดี๋ยวหนูไอ้นี่ให้
ล่วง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 
เดี๋ยวหนูชุบทุกคนยิงไปก่อนเดี๋ยวหนูชุบ
โอเคโอเคโอเค
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน
มีมีอยู่นะมีอยู่นั่นนะมีอยู่นั่นตัวหนึ่ง
เฮ้ยมึงแดดแรงอ่ะแดด เมนมีแดดปะมีกันแดดปะกูจะล้ม
ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
อ๋องั้นไปแล้วกูไปก่อน
ไปเลยไปเลย
ไอ้ศพพี่มันไปไหน
ข้างหน้าข้างหน้าในวงข้างหน้าในวง
เลือดกูก็ไม่มีว่ะ
กูมีอยู่กูมีอยู่กูมีอันใหญ่กันเล็ก มึงข้ามไปให้ได้ก่อนเดี๋ยวกูโยนให้ ใครข้างหน้ายิงกัน
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูตัวข้างบนลงให้เดี๋ยวกูตัวข้างบนลงให้ หาหากล่องก่อน
ไอ้ศพพี่มันหายไปไหนวะ
เดี๋ยวกูตัวข้างบน เมืองมึง อยู่นี่ ช่วยยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึง
มันอยู่แน่มันอยู่แน่
เกาะฟ้าเกาะฟ้า
พี่ฮิวก่อนนะ ฮิวแป๊บ
เอาละ โดนได้ไงวะ
ฮิวแป๊บ
ชุบเลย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 เพราะว่าเพราะว่า
มา มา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 
ไอไอมิ้นมึงเอาเกาะก่อนก็ได้แล้วค่อยชุบ พี่เมย์ถอยมาพี่เมย์ถอยมา
พี่อยู่นี่แล้วพี่อยู่นี่แล้ว
เฮ้ยกระสุนหมดว่ะ
ยายาเราต้องหายา
อ๋อโอ้ยหายแล้ว
ยายา
นี่มีกล่องนี้
เราต้องเข้าวงกันแล้วปะปะ
ไม่มีกระสุน
กูมี กูเอาเอากระสุนอะไรล่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนปืนเนาะ
เราต้องเข้าวงกันแล้ว
ได้ว่ะ
แต่ในนี้ในนี้เป็นที่ที่เราเก็บของไปหมดแล้วอ่ะมันน่าจะไม่มีกระสุนที่มึงอยากได้แล้วแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนปืนเนาะไม่
สี่คูณร้อยนี้เปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยไรอะไรอะไร
อ๋อ light กับ energy เหรอไม่กูไม่
ไม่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 ตอนแรกกูใช้นี่กูใช้เทปปี้ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนเนาะ
อ๋อเหรอเฮวี่อยู่กับพี่สามร้อยกว่านัด
อ่ะ หนูก็ไม่
<laughs>
ใน heavy หนูอ่ะกำลังดีแต่ว่า light หนูก็ขาดเหมือนกันหนูก็ไม่มี light
เราเอาบ้านไหนดีอะรอบเนี้ย
ไปหาบ้าน เอ
บ้านนี้ไหม
อต้องต้องให้อาจารย์มิ้นเขาเขาคาดคาดคาดการณ์ดูดูผ่านดวงของเมืองว่าผังไปที่ไหน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ในสัตว์ตรงเนี้ย
ขอเอาพื้นพื้นกระดาษนี้ก่อนไอ้กันขอบ้านนี้ก่อนแล้วกันพื้นพื้นนะ
ให้ให้ให้ ให้อาจารย์ ให้อาจารย์มิ้นเขาดูจากดวงเมืองว่าว่า อาการเป็นยังไง
เฮ้ยมันอยู่ทางขวา
ใช่ได้ยินเหมือนกัน
มา
ได้ยินเหมือนกันว่าตีกันอยู่อ่ะ
เหลืออีกสี่สควอตเหรอ
มี energy energy เอา
สี่สคว อต
energy ไปเยอะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนปืนแล้ว
ๆอ๋อเหรอโอเคมีไอ้นั่นยังระเบิดระเบิดนี่ระเบิด
อยากได้สักอยากได้เนี่ย care package อะ
มีอันเดียว
care package อยู่ไหนวะ
เอาเฮ้ยบ้านอยู่โน่นมิ้น มิ้นทำไมแม่นจังอะ
ฮะ
บ้าน
มิ้นทำไม
มัน
นู้น
แม่น
เอาเอ้
บ้านนู้น
จังอะ
ยเอ้ยเอ้ย เห็นปะเห็นปะ
ระเบิดมาเลยระเบิดมาเลยระเบิดไปเลยหนึ่งอ่ะยังไงอันติก็รีหนึ่งแล้ว
ไม่ไม่ มันมันรีนานรีนานอันติรีนานเว้ย ใช่ใช่ อะไรนะพี่เมย์
ไม่ก็บ้านนั้นไง
พี่เมย์บอก
วงบ้านอยู่นู่นอ่ะ
อาจารย์มิ้นอาจารย์มิ้น มากเอออาจารย์มิ้นแม่นมากสามารถ
เออแม่นอ่ะ
เออค่ะเฮ้ยพี่เมย์มันเข้าบ้านนู้นก่อนละ
ไม่เอาบ้านนี้เราเอาบ้านนี้นี่ไง
พี่เมย์มันบ้านหน้าบ้านหน้ามันอยู่ในนั้นแล้วน่ะ
โอ้ยกดผิด
เราเอาบ้านนี้ไงบ้านข้างเคียงอ่ะเราต้องเป็นเพื่อนบ้านกัน
มันยึด
ได้จ้าไป
เพื่อนอะไรเนี่ยเราเป็นเพื่อนกับพี่เมย์ไหม
<laughs>
แถมอีบ้านหน้าก็เล็งกูแล้วด้วยเพราะกูไปปา skill Q ใส่มัน
ดีดีดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่มันบินวิ่งเข้าไปข้างหลังวิ่งข้างหลังก่อฟ้าทั้งนั้นเลยอะ ก่อฟ้าทั้งนั้นเลย
ตรงนี้ไม่ work ตรงนี้ไม่ work มิ้นมึงจำได้ปะเคยไปนี้เว้ย
ใช่สุดท้ายแล้วมันจะไปตรงนั้นนะ
ไม่ work ไม่ work มันโล่งมันโล่ง
สุดท้ายแล้วมันจะมาตรงนี้เว้ยมึง
ไม่ work ใช่ใช่เราเคยเล่นวงเนี้ยแต่มันไม่ work มันโล่ง
แต่ว่าเราต้องอยู่ตรงนี้ก่อน
มันถึงไปก่อนไง
มันโล่ง แต่ตอนเราไปก่อนเรายังตายเลยนะเว้ย
เดี๋ยวมึงยิงกับใครวะ
มึงแม่ง ยิงกับตี้นี้ไง
ไอ้เหี้ยมัน
มันมันรวนติมันรวนติมันรวนติใช่มันรวน
เกาะฝาว่ะ
ใช่มันก่อฟ้าทั้งนั้นเลย
ติ ยิงไม่แม่นอย่ายิงไอ้สัตว์กลับไปเล่นที่บ้าน
ก่อแตกก่อแตก
เอ้ยกูกลัวข้างหลัง กูกลัวข้างหลังเข้าอ่ะเพื่อน มึงไปหาที่อื่นได้ปะ
ใช่ไหมพี่เมย์ขอ ได้ได้ได้เราอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวกู
อันตีเหรอ
มึงว่า
เอา
มึงว่าอีกที่หนึ่งอยู่ไหนอ่ะมึงบอกว่าตอนแรกเราเป็นเพื่อนบ้านกันไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูเอาโดรนไปเพราะว่า
เขาไม่เขาไม่เป็นเพื่อนบ้านกับเราแล้วเหรอตอนเนี้ย
อืมเขาไม่เป็นแล้ว
อ่อนแอจังวะพวกเราอ่ะ
อยู่นี่สามตัว
ทำไม
มันมันก่อฟ้าทั้งนั้นเลยอ่ะไอ้ตึกนี้มัน
ทำไม
ใช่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 
มี ตึกนี้มีนี่เปล่าอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวอื่นให้แป๊บนึงหาตัวอื่นให้ใจเย็นนะ
ไม่รีบไม่รีบเรามีอันติ
ตึกนี้มีกระสุนไหมกระสุนอ่ะกระสุนสไนอ่ะตึกเนี้ย
ใช่ใช่ตึกนี้มีสไน
มีกระสุนสไนใช่ไหม ที่จะได้
ใช่ใช่ใช่
อยู่นี่
หา
เห็นอยู่
อยู่นี่อีกตัวนึงอยู่นี่อีกตัวนึงเห็นปะ
ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะอุ้ยเสียดายว่ะแล้วตั้งตรงนี้แล้วมันจะทำลายเออันติ
เห็นใช่ปะเห็นใช่ปะว่าอยู่ตรงไหน
ชั้นชั้นชั้นสองชั้นสองจะดูให้
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกูสแกนคอยดูไอ้นี่ด้วยเพราะว่า
เออดูอยู่ดูอยู่หาให้หาให้
มันมัน เออเนี่ยอยู่นี่หนึ่งแล้วก็อยู่นู่นหนึ่ง
เออเห็น เห็นนี่ได้เห็นเห็นเห็น
มีหน่อยเดียวเอง
อ้าว มันมันเหลือสี่ตี้นี่
โอ้ยเดี๋ยว
เหลือเท่านี้แหละ
อาจารย์มิ้น
มันตัวนี้ไปฝั่งขวานี้ไปฝั่ง
ที ทีเดียวทีเดียวตัวเนี้ยทีเดียวตัวทีทีเดียวทีเดียว แม่งหนีเลย
แม่งหนีเลย
ล้มแล้ว แก้ให้แล้วล้มแล้วไอ้ตี้ขวาอยู่นี่นะตี้ขวาอยู่นี่นะไอ้ที่
เหลือสามสควอตเออเออใช่ใช่ใช่เอากันหมดแล้วนี่
มึงไม่ต้องยิงตี้ซ้ายแล้วตี้ขวา
เกาะแดงเกาะแดงที่นี้มันเกาะแดงอ่ะ
ใช่อย่าอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัวไปนี่ให้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอา
ให้ให้ให้มันให้มันยิงกันให้มันยิงกัน
ใช่ใช่ไม่ไม่ยิงแล้วตี้ซ้ายไม่ยิงแล้ว ไม่ยิงแล้วไอ้ตี้ขวาได้เปรียบเกินไป
มึงมันมีตัวเดียวตีเนี้ย
หมดแล้วอ่ะกระสุนหมด
ตี้ขวา ตี้ขวาอ่ะไอ้นี่เกินไปแข็งแรงเกินไป
เราเราต้องไปเราต้องไปแล้วเราต้องไปแล้ว
มึงเหลืออย่างละหนึ่งเว้ย
ไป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 
ไปเข้า
ตายว่ะล่วง
เดี๋ยว
เข้าเลยเข้าเลย
เอาเลยไอ้
เข้าเลยไปเลยไปเลยไปเลย กูไปกดอันติให้แล้วอ่ะอยู่ตรงนู้น
เห็นแล้ว
โอ้
มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวเดียว
ไอ้เหี้ยนี่เหลือสามตัว ไอ้เหี้ยนี่เหลือสามตัวไอ้สัตว์แม่งสี่คนอื่นด้วยป่วยเอ้ย ป่วยเอ้ยแชงสี่คนอื่น
โอ้ย
เนี่ย
มึงตกลงใครเหลือสามวะ ขวาหรือด้านซ้ายวะ
ไม่อะมันเหลือสามทั้งสองตี้เลย
ฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งไม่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 ฝั่งซ้ายอะไอ้ที่ก่อฟ้าเหลือแค่สองตัวแต่ฝั่งขวาเหลือสามแล้วก่อแดงทุกตัวเลย
เออ
เออ
เราไปเราไปแบบเรายิงฝั่งซ้ายเราไปยิงไอเลดล้มตัวหนึ่งเว้ยแล้วก็ตาย eliminate ไปได้แต่ว่าที่เหลืออยู่ แบบ
ไม่ใช่เวทตัวนี้เหรอ
ที่เหลือ ขวา
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็